สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผมมื้อนี้สิมา แกงส้ม แกงส้มปลาช่อนหรือว่าปลาคอนี่ครับพี่น้อง แกงส้มปลาช่อนเดี๋ยวผมสิเบิ่งปลาช่อนผมก่อนปลาคอใหญ่เฮานี่แหละครับพี่น้องนี่ อันนี้ผมลวกแล้วครับพี่น้อง โอ้แมงวันไหม <laughs> มันหลายคือเก่าครับ นี่แหละครับผมสูตรบ้านๆจัดไปครับมื้อนี้ แกงส้มลงไปเลยพี่น้อง วันนี้ผมลวก ปลาสุกแล้วเด้อครับพี่น้อง แกงส้มสูตรลูกทุ่งจะเป็นยังไงครับพี่น้อง นี่ ลองเบิ่งสูตรลูกทุ่งผมพี่น้อง ผมใส่เนื้อปลาจังหน่อยก่อนครับให้มันเข้มข้น ใส่เนื้อปลาของมันเลย ส่วนนิดหน่อยไปครับ ตาลครับ ผงนัวครับ ตามด้วยผักครับผม บดบ่มานบ่มื้อนี้
บ่บ่หวานเลย นกก็ตาบอดเลย
<laughs> นกบ่ตาบอดเลยเห็นบ่ ใส่น้ำปลาพี่น้อง
ถือเบ็ดไปเหมือนวันได้หลายเดียดอยากบ่มี
นี่ครับผมแกงส้มผมมีลูกโดดน้ำเนี่ยพี่น้องเอาลงไปนะครับปลาเฮาบัดนี้ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง สูตรเฮานี่มันสุดยอดแล้วพี่น้อง ปลานี่มันสุกครับ เดี๋ยวจะ ติดไปสักข้าวเลยปิดถ่ายด้วยดอกแค่ครับ ซิมก่อนพี่น้อง ว้า สุดยอด ตามด้วยดอกแค่นะครับบัดนี้ นี่ครับผม เออ สุดยอดแล้ว แกงส้มปลาช่อน นี่ครับผมแกงส้มปลาคอสูตรหากินแบบบ้านๆสไตล์ลูกทุ่งครับ เบิดแซ่บอยู่นี่แหละ หาซิมเบิ่งกันนะ ซิมเบิ่งบ่มันผ่านบ่
ปลาซ่อนกับปลาซ่อนได้เขาลิงสั้นหมด
นี่ปลาคอเขานี่แหละ เขารอบนึง
เออเข้มข้นดี
เออ <laughs> นี่ครับผม นี่เซียนไก่ซิม
ขาดแต่เหล่าขาวครับ
<laughs> อ้าวมาพี่น้องกินเข่าวบัดที่นี่ แกงส้มแกงส้ม กินกับข้าวเหนียวนะครับ อืม เข้มข้นครับเข้มข้น แกงส้มมีลูกโดดน้ำ ปกติเขาต้องกินกับข้าว สวยครับพี่น้องเขากินกับข้าวเหนียวเลย มันก็บดสวยสีลงตัวเลย ข้าวเหนียวก็แซ่บกันครับ แกงส้มลูกทุ่งครับพี่น้อง แกงส้มลูกทุ่งนี่ นี่เกิดอ้ำ อืมไข่มันครับ สุดยอดครับ อือหือ ยังไหม แซ่บพี่น้อง สดเลย ใส่ปลาครับพี่น้องครับยังไง สูตรเข้มข้นครับ มีลูกโดดน้ำครับพี่น้องแกงส้มสูตรลูกโดด อื้อหือ อ่า สุดยอด เผ็ดหอนแล้วครับบัดที่นี่ แดดออก สุดยอดครับพี่น้องเพชร จัดลูกโดดไปหลายผด โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องเพชร เพชรแสบ ครับผมมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็ จัดเมนู แกงส้มสไตล์ลูกทุ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับผมสูตรของผมเอง มีลูกโดดพร้อมครับพี่น้อง เจียมจนบ่คือไผครับพี่น้อง <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะ ทารุณทาเบิงนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ